นี่คือโฉมหน้าของลายราไทยนะครับหนุ่มหล่อที่เข้าประกวดในเวที Mister Majestic Cambodia 2025 ซึ่งเวทีนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลแชร์ไปสนั่นโซเชียลนะครับ ไม่ใช่แค่ไทยนะฮะ เวียดนาม ลาว ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ย ร่วมกันติดตามเวทีนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับ หนึ่งในไวรัลสำคัญเนี่ยหนีไม่พ้นภาพของหมายเลข 63 นี่แหละครับ คือคุณลายราไทยนะเขาอ่านอย่างนี้นะ เห็นเขาแปลมาในโซเชียลส่วนตัวของเขาเนี่ย เขาพูดว่าเขาเนี่ย มาประกวดก็คาดหวังนะที่จะได้รางวัล นะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็คือเขาอยากจะแสดงออกว่า ไม่ว่าจะเกิดมารูปร่างหน้าตายังไงเนี่ย ก็ขอให้รักในสิ่งที่ตัวเองทำคือเขารักในการประกวดรักในการแข่งขันเนี่ยเขาก็มาร่วมในกิจกรรมนี้นะครับ คือทั้งหมดเนี่ย พูดตรงๆก็คือไม่อยากให้ไปบูลลี่กันนั่นแหละ โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยที่แชร์ภาพของเขาแล้วก็บอกว่าตาเหล่บ้าง หาได้เท่านี้เหรอ รวมถึงอีกหลายๆคนที่ถูกนำมาแชร์นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณลายราไทยเนี่ยเขาเข้ารอบด้วย เพราะว่าเขามีกฎในเรื่องของการ โหวตนะฮะ คือยอดแชร์เยอะสุดเนี่ยได้เข้ารอบด้วย คือลายราไทยเนี่ยเขาก็ได้รับการแชร์เยอะ นอกจากในเขมรเนี่ย ยอดแชร์จากประเทศเวียดนามเนี่ยเยอะเป็นอันดับหนึ่งเลย เขาก็เลยได้เข้ารอบ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะได้ประมาณว่า Popular Vote อะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่ชนะเลิศเนี่ย คือ ที่ไปบอกว่าเฮ้ยทั้งประเทศหาได้เท่านี้ คือเขาก็มีครับนะคำจำกัดความรูปหล่อของเขาก็เหมือนบ้านเรานี่แหละ เนี่ยหน้าตาแต่ละคนที่เข้ารอบ รวมถึงคนที่ได้รางวัลชนะเลิศก็คือคนนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงลายราไทยก็เพราะว่าอย่างน้อยนะเขาก็ยอมรับตัวเองเนาะว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้หล่อมาก แต่เขาก็มีใจที่รักในการ ที่จะเข้าร่วมประกวด แล้วก็ ทำตามความฝันของตัวเองคือเราอาจจะ ไม่ต้องไปมองว่าเรา ไม่หล่อเรา หน้าตาไม่ดีเรานู่นเรานี่ แต่ขอแค่ให้เราได้ทำสิ่งนั้นนะฮะ นี่ก็เลยเป็น เรื่องที่มองได้หลายมุมนะเราไม่ว่าหรอกว่ามีการแชร์มาแล้วตลก ถามว่ายอดโหวต Popular Vote ทำไมเขาได้ ผมก็เชื่อเลยว่าการที่เขาเป็นไวรัลเนี่ยเขาถึงได้ Popular Vote ไงถามว่าคนที่หล่อกว่าเขาเนี่ย มันก็ได้รางวัลในหมวดของหน้าตาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ Popular Vote ก็คือเป็นรางวัลสำหรับคนใจกล้านะฮะ นี่ก็เลยพามารู้จักกับลายราไทยนะครับ หมายเลข 63 บนเวที Mister Majestic Cambodia 2025 ครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe